สวัสดีค่ะ สุดช็อก อดีตตำรวจคนดังพบเสียชีวิตในบ้าน เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 67 พตท.มนตรี พุทธขันธ์ สำนักงานสอบสวนสภ.แม่ปิง จังหวัดเชียงใหม่ รับแจ้งเกิดเหตุผู้เสียชีวิตภายในบ้านพัก ตำบลหนองหอย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นอดีตนายตำรวจเชียงใหม่ จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบและรุดไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมพตอ.ยานพล พัฒนชัย ผกก.สภ.แม่ปิง ชุดสืบสวนและแพทย์เวรจากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยรวมใจ ที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พบผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ ตรวจสอบไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือ พลตำรวจตรีอนุดิษฐ์ อัฐศาสตร์ อายุ 83 ปี อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ พตอ.ยานพลเปิดเผยว่า ผู้ตายอดีตเป็นผู้การเชียงใหม่มาก่อน จากการสอบถามญาติของผู้เสียชีวิตทราบว่า ช่วงเช้ายังรับประทานอาหารร่วมกันพูดคุยกันตามปกติ ต่อมาผู้ตายได้หายไป ญาติจึงตามหาก็ไปพบเสียชีวิตในห้องน้ำ ก่อนหน้านั้นผู้ตายบ่นว่าเหนื่อยง่าย ญาติพาไปตรวจสุขภาพเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา พบว่าผู้ตายเป็นโรคหัวใจ แพทย์ให้เฝ้าระวังกระทั่งมาเสียชีวิตดังกล่าว สำหรับพลตำรวจตรีอนุดิษฐ์ อัตรศาสตร์เป็นอดีตผบก.พ.จังหวัดเชียงใหม่ เป็นนรต.รุ่น 23 สมัยดำรงตำแหน่งผู้การเชียงใหม่ เคยฝากผลงานการทำงานและจับคดีรายสำคัญของเชียงใหม่ได้มากมาย รวมทั้งปราบปรามคดียาเสพติดในเชียงใหม่จนมีชื่อเสียง ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ